ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ วันเดอร์คิดคนล่าสุด แมนยูไนเต็ด เปิดศึกอาร์เซนอลล่าหัวหอกเดนมาร์กสองสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเตรียมเปิดสงครามนอกสนามในการไล่ล่าตัวลาสมุส เฮยลุนกองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กของอลาตันลามาล่าตาข่ายตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวหลังจากย้ายสตอร์มกราซมาเล่นกับอลาตันลาในฤดูกาลนี้ ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อย ที่น่าจับตามองลำดับต้นๆของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี รายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของเฮยลุนมาสักพักแล้วและอาจเปิดฉากเจรจาค่าตัวไปร่วมทีมในอนาคต แต่ล่าสุดแมนยูไนเต็ดก็กลายเป็นอีกทีมที่เตรียมร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นของกองหน้าโคนมเช่นกัน เฮยลุนอาจไม่พร้อมเป็นตัวหลักให้กับอาร์เซนอลหรือแมนยูไนเต็ดในทันที แต่ทั้งสองสโมสรมองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูง และสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นกองหน้าระดับท็อปได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าได้สำหรับเฮยลุนเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร ลงเล่นให้กับอาลาตันลา ในปีนี้รวมทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด เกม ซัดไปแล้ว เจ็ด ประตู และลงเล่นให้ทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่ไปแล้ว สอง นัด ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ